Sunny Pirates กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว แล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวละครอีกเหมือนเดิมนะครับ วันๆแล้วก็มีแต่รีวิวตัวละครนี่แหละ ซึ่งตัวละครตัวนั้นก็คือ นี่ฮะ <coughs> ตัวละครที่ค่อนข้างที่จะใหม่ๆหน่อยนิดนึงเนาะ ก็คือเจ้าอะไรเนี่ย ธารน้ำแข็งคุซันนะครับ เป็นคุซันตอนที่เราออกมาจาก ทหารเรือแล้วนั่นเองนะครับ ผมก็อัพไว้ กรอบทองแล้วก็4ดาวแล้วนะครับ จะบอกว่าตัวนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าผมได้ฟรีนะครับ มันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะที่เกมแจกนะครับ คือแจกเจ้าตัวนี้มาเลยนะครับ เนี่ย แจกมา ได้มา3ดาว แล้วก็เพิ่งจะอัพดาวไปเป็น4ดาวเมื่อวานนี้นะครับ เพราะว่านี่ฮะ มันจะมีนี่ฮะเนี่ย กิจกรรมที่มันแบบว่าแจก เป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปเลยนะครับเนี่ยฮะ เห็นไหม มันก็จะได้เจ้าคุซันเสร็จคุซันมาครับ ก็ผมไม่รู้ว่ามันจะมีถึงตอนไหนเนาะ แต่ว่าถ้าขึ้น5ดาวได้ก็จะดีมากเนาะครับ เพราะจะเศษนี้ถ้ามันไม่มีแจกผมก็ ไม่รู้ว่าจะหาจากไหนแล้วนะ เพราะว่าในร้านค้าเดี๋ยวเข้าไปดูก่อนสิว่าในร้านค้ามีไหม เดี๋ยวขอซื้อของก่อน ซื้อของแล้วก็อันนี้ก็ไม่มี มันไม่น่าจะมีนะ ในนี้มีไหมสกายเปีย สกายเปียก็ไม่มีเนาะ มีแต่คุซันร่างธรรมดาเนาะ นี่ก็ร้านอาวุธไม่น่ามี อันนี้ก็ ไม่มีนะ ขนาดร้านนี้ไม่มีเลย โอ้โห ถือว่ามันไม่มีในร้านเลยเนาะ สำหรับเจ้าร่าง2นี้นะครับ ก็คือเป็นตัวที่แร่อยู่เนาะ ตอนนี้มันไม่มีซื้อ เติมก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่า ไม่น่ามีหรอกมั้งเติมอ่ะ ซึ่งได้มาจากการแจกเนาะครับ ช่วงนี้ก็แจกมารัวๆ ซึ่งก็ดีแล้วนะ ว่าได้มาฟรีๆก็ใช้งานได้นะครับในระดับ SSS เนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดู skill ของเจ้าคุซันร่าง2กันเลยดีกว่าเนาะ ผมขอเรียกว่าร่าง2แล้วกันนะ เพราะร่างแรกมันเป็นทหารเรือใช่ไหม ร่าง2ก็เป็นเจ้าตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้น่าจะ ถ้าแบบว่ามันแจกหมดแล้วแล้วมันไม่แจกอีกเลยเนี่ย โอ้โห น่าจะเป็นตัวแรน่าดูเลยเนาะ ตัวนี้ เพราะถ้ามันไม่มีให้ซื้ออะ แต่อนาคตก็น่าจะมีแหละ สำหรับ skill 1ของเจ้าคุซันนอ ก็คืออะไรเนี่ย น้ำแข็งป้องกัน มันจะปล่อย ไก่นะครับ มันจะปล่อยไม่ใช่ มันเขียนว่าไก่อะแต่ว่าจริงๆมันเหมือนนกมากกว่านะครับ นกน้ำแข็งยักษ์อะ ในรูปของไก่ฟ้านะครับ ไก่ฟ้า สร้างความเสียหายกับศัตรูทั้งหมดนะครับ และลดพลังชีวิต เป็นเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตเต็มนะครับ ทำให้ศัตรูติดแช่แข็งด้วยนะครับ ไม่สามารถฟื้นฟู HP และอะไรได้เลย ก็คือสร้างความเสียหายนะครับ ให้กับศัตรูนะครับ 30% ใช้พลังชีวิต ใส่พลังชีวิตเต็มของศัตรูนะครับ โอกาสแช่แข็งขึ้นอยู่กับเลเวล skill เนาะ ก็ ถ้าศัตรูเลเวลน้อย เราก็ skill เราก็จะมีโอกาสแช่มันติดขึ้นนะครับ แต่ว่าเป็น skill ที่รู้สึกว่ามันจะไม่ใช่ damage แบบ มันจะไม่เจาะผ่านโล่นะครับ แต่ว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็แสดงว่าโล่พวกเกราะอะไรอย่างงี้ก็ยังมีผลนะครับ แต่ว่ามันก็น่าจะเข้าแรงอยู่หรอก เพราะมันเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดเนาะ ต่อไป skill ที่2นะครับก็คือ สร้างเกราะน้ำแข็งเพื่อป้องกันความเสียหายเป็นเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีเป็นระยะเวลาหนึ่ง เป็นระยะเวลาหนึ่งก็โอ้โห skill นี้เสียดายที่มันเป็น skill ที่ใช้กับตัวเองนะครับ คือสร้างเกราะน้ำแข็งนะ ดูดซับ 90 damage โอ้โห 90% damage โอ้โห skill นี้ค่อนข้างถึกมากๆนะครับสำหรับเจ้าคุซันนะครับ เป็นการสร้างโล่น้ำแข็งนะครับ เป็นการป้องกันเปอร์เซ็นต์เลือดด้วยนะครับ ก็คือ skill เปอร์เซ็นต์มาก็ไร้ผลนะครับมาเจอกับ skill นี้เนาะ ก็จะเข้าแค่ 10% เหมือนเดิมนะครับ เพราะมันกันถึง 90 นะ ผมอัพมาเวล 80 แล้ว กัน 90% เลยเหรอโห skill นี้ก็ค่อนข้างโกงนะครับ แต่ว่า มันเปิดได้อย่างว่าครับเปิดให้กับตัวมันเองเนาะ ไม่ได้เปิดกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ ต่อไป skill ที่ 3 นะครับ คุซันนะกระโดดขึ้นฟ้าและปล่อยก้อนน้ำแข็ง 5 ลูกลงมานะครับ ซึ่งทำให้ศัตรู แข็งนะครับ และสร้างพายุลูกเห็บ ขนาดมหึมานะครับ เพื่อปิดฉากศัตรูนะครับทำเป็น damage เวทนะครับ มหาศาล และทำให้ศัตรูไม่สามารถฟื้นฟูพลังงานได้นะครับ ซึ่ง skill นี้เป็น skill แบบว่าโจมตีเวทมนต์นะครับ เพิ่ม damage อีก 2,000 กว่านะครับ แล้วก็ลดพลังงานของศัตรูแต่ละคน 600 เลยเหรอ โอ้โห ลดพลังงานถึง 600 นะครับ ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยทีเดียว แล้วก็สามารถแช่แข็งได้นะครับ มีโอกาสแช่แข็งศัตรูด้วย ต่อไป skill ที่ 4 นะครับ ก็คือเพิ่มพลัง Attack และ Ki นะครับ ให้กับทั้งทีมนะ ความเสียหายสูงสุดที่คุซันจะได้รับ จะไม่เกิน 50% ของพลังชีวิตเต็มนะครับ คุซันจะฟื้นฟูพลังงานช้าๆนะครับ ก็ skill นี้เป็น skill passive เนาะ เป็น skill ติดตัวนะครับ ก็คือเพิ่มพลัง Attack จำนวน 1,000 เนี่ยหน่วยนะครับ เพิ่ม Ki จำนวน 300 หน่วยนะครับ และเพิ่มและฟื้นฟูพลังงาน 18 วินะครับ ซึ่ง ก็ติดเป็น skill ติดตัวของคุซันเองนะ เพิ่มไม่แค่คุซันคนเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ ว่า เจ้าคุซันตัวนี้นะครับ มันจะมีฝีมือขนาดไหนกัน เพราะผมอัพมาเป็นกรอบทองนะครับ แต่ผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเนาะเอาจริง ว่าเราก็เล่นแค่ตัวหลักของเราอะ เปิดมาครับ เปิด skill 2โอ้โหป้องกัน damage ดูดิ เหลือแค่200 skill 3ครับ ยิงยิงนะครับ มีโอกาสติดแช่แข็ง ยิง เอ้ยเดี๋ยวรู้สึกว่า skill ที่ยิงน้ำแข็งจะเป็น skill ธรรมดานะเนี่ย ใช่ปะอันนี้อ่อนเกินไปอ่ะเดี๋ยวไปหาตีโหดกว่านี้ก่อน อ๋อ ลืมไปนะครับจะบอกว่าเจ้าคุซันเนี่ย มันเป็นตัวที่ตีโดนทุกตัวนะครับคือตีโดนทีเดียว5ตัวเลยนะครับ ซึ่งตะกี้ผมพูดผิดไปหน่อยเนาะ skill ยิงน้ำแข็งเมื่อกี้นะมันเป็น skill แบบยิงธรรมดาเนาะไม่ใช่ skill 3เนาะ มี skill 2นะครับเดี๋ยวเปิดใหม่ skill 2อันนี้คือ skill ยิงอันนี้คือธรรมดานะครับตีธรรมดา นี่ skill 3นะครับเนี่ยปาเป็นหอกไปนะครับมีโอกาสติดแข็ง skill 3มันจะเป็นหอกน้ำแข็งเนาะ แล้วเราตีไปแล้วกัน เดี๋ยวโหเดี๋ยวโดนอะไรวะเนี่ย ulti นะครับนี่ครับปึ้มเล็กนกยักษ์ยกน้ำแข็งมานะครับแล้วก็มีโอกาสแช่แข็งด้วยเนาะ ถ้าเกิดว่าเจ้าลูฟี่จะแข็งไปแล้วนะครับ เอาติดมึนเปี้ยงไม่ตายด้วย โอเคนะครับสำหรับเจ้าคุซันผมว่าก็ skill ไม่ค่อยมีอะไรมากหรอกฮะ แต่ว่าเป็นตัวฟรีก็โอเคนะเราก็โอเคอยู่แล้วถ้าได้ตัวฟรีมา โอเคเอาเฮ้ยกดไม่ไปอ่ะ สำหรับเจ้าคุซันเนี่ยนะครับจะบอกว่า มันเป็นตัวแนวไหนดีอะ ตัวแบบ sup มันก็ไม่ได้ sup เพื่อนนะ มันน่าจะเป็นตัวช่วย stun ไหมทำให้ศัตรูแช่แข็งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วน skill ที่เหลือมันก็แบบเอาไว้ ทำให้ตัวเองดีขึ้นนะครับ skill ที่ทำให้ตัวเองถึกขึ้นเพิ่ม mana ให้ตัวเองใช้ skill ไวขึ้นอะไรเงี้ย แต่ก็น่าจะช่วยเพื่อนในการแช่แข็งศัตรูได้นะครับ ก็ค่อนข้างโอเคอยู่ จะบอกว่าตัวนี้นะครับ ไอ้คุซันร่าง2นะไอ้คุซันที่ใส่ชุดทหารเรือนะครับไอ้คุซันที่ใส่ชุดทหารเรือ มันจะเป็นตัวที่ดีกว่าตัวนี้นะครับ ดีกว่าเนื่องจากว่า skill ของมันเนี่ยดีกว่านะในการแช่แข็งศัตรูแบบดีมากๆนะครับทำให้ศัตรู slow ตีช้ามากแช่แข็งอย่างเงี้ย ดีกว่าเจ้าตัวนี้เยอะนะครับตัวนี้มันเน้นไปทางแบบว่า ทำให้ตัวเองแบบว่าถึกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แช่แข็งมันก็มีนะครับแต่ว่ามันก็น้อยครับ ulti มันอย่างเงี้ย ulti มันก็กว่าจะใช้ได้อย่างเงี้ย ก็ skill นี้มีโอกาสแช่แข็งนะครับแต่ว่า มันก็ไม่ได้แช่แข็งไปตลอดอย่างเช่นเมื่อกี้นี้ใช้มาก็ไม่แข็งนะครับ ส่วน skill 2กับ4นี่ไม่ต้องพูดถึงนะ2นี่ก็ทำให้ตัวเองถึกขึ้นนะครับซึ่งไม่มีประโยชน์กับทีม skill นี้ก็เป็น skill passive เนาะ ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับงั้นเอาไว้คลิปหน้านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมครับ